สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ในด่าน Epic Minigames วันวันนี้ก็มาเลือก วันนี้จะมาแคสกับน้องเค้ก
สวัสดีค่ะ
มาเริ่มด่านแรกเลย
เราเล่นสีแดง
มันจะเป็นด่านอะไรต้องลุ้น ลุ้นเสียงโชคครับ
ด่านนี้
อาวาแลนชี
ด่านนี้
ด่านอะไร
โอ้ด่านนี้ด่านด่านนี้ให้หลบหิมะก้อนใหญ่
อ๋อหลบหิมะก้อนใหญ่ขอบคุณน้องเค้กที่บอกนะ
หนูเล่นแล้ว ส่วนอันนี้ให้ทุบ
เฮ้ย มันจะมาจากมันจะมามันจะมาจากด้านบนใช่ไหม
อือฮึ มาจากด้านบน
โอ้แมน
ถ้าเราโดนมัน
อย่ามานะเฟ้ย
เราก็ตาย เราไม่ได้เงินนะ
อุ้ยอ้าว ตกใจ
ทุบทุบทุบ
ก็นึกว่าหิมะเป็นก้อนไหนน้องเคสบอกว่าเป็นหิมะก้อนสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมไงก็สี่เหลี่ยม
น้องเคสบอกว่าวงกลม
มั่ว สี่เหลี่ยม
เอ้ยไม่ใช่น้องเคสบอกว่าก้อนใหญ่
ใช่ไงมันก็ใหญ่เอง
แต่ไม่ได้บอกว่าสี่เหลี่ยม
มันยืนบอก
มาเริ่มมินิเกมต่อไปกัน
กำลังทุบเลย
Marble Madness ด่านอะไรจ้าน้องเค้ก
ไหน ด่านนี้ให้เก็บลูกบอลใส่ใส่ลงไปใน
หลุม
เนี่ย
อือฮึ
เราอยู่สีไหนแล้วก็เอาลูกบอลอะเก็บใส่หลุมเรา
อ๋อ มาเริ่มกัน ที่สีแดง
อยู่สีแดงก็ต้องเก็บ แต่รอก่อนเพราะมันยังมีได้นับอยู่
บึบ
เราต้องเก็บใส่สีตัวเองนะ ไม่ใช่เก็บใส่สีมันนะ เก็บใส่สีมันนี่เราแพ้เลยนะ อู้ได้เงินเยอะมากสามร้อยสามสิบ ดีจัง เก็บ
จะเก็บยังไงล่ะ
ก็ดันมันไงดัน
อ๋อดัน อุ้ย
เอ้ย เพื่อนดันมาด้วยดันลูกบอลดิพี่เบส ดันเออนั่นแหละ
อย่าอย่า โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เดิน
อ้าถังแก๊สหวังว่ามันจะกดนะ
อย่า
โอ้
พอแล้ว
ถังแก๊สจริงๆ มันกันจริงๆเลย
มาเร็วมาเร็วลูกสุดท้ายของกู ของกลุ่มเราเท่านั้น อย่าอุ้ย
ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันไม่ใช่ไม่ช่วยนะ
อู้ ช่วยกันดันเข้ากลุ่มเราหน่อย
โอ้
เข้าเข้า เข้าไม่ อู้ไอฝั่งฟ้าโง่ ชนะได้ไงฟะ โอ้ ทำไงดีเนี่ย
ตาย เอาให้เพื่อนตายเลย
ไทยทาวเวอร์ซินลาวาสเคป
เหลือเราคนเดียว
แมปบายไอซิสพิสติ้งอาลามา
เออ
ชื่อใครวะ
หนูตายแล้ว
โอ้ น้องเค้ก เพื่อนเลเวลอะไรแล้วตอนนี้
ใคร
โอ้ ตกใจหมด
คนหนูเลเวลเจ็ด
โอ้ no
เรียนเลเวลเท่าไหร่ โอ้นี่กระโดดง่ายๆอ่าฮะไปเลยเร็วกระโดด
วะ ต้องไปตรงกลางใช่ไหม
ที่จริงด่านนี้หนูยังไม่เคยเล่นเลย
ย่า ย่า
ไปให้ถึงตรงกลางไปให้ถึงตรงกลางตู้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  โอ้ยากขนาดนี้
ไอ้บอยบอยอันโน
เร็ว ล่าพี่เพชรได้หนึ่งร้อยหกสิบแต่หนูได้ สาม
ย่าได้สิบบาท
เอาเลยเริ่มดันมัน ดัน
จะได้ level up อีกสองด่านแล้ว winner มีผมด้วยโห
แต่หนูเลเวลเจ็ดแล้วนะ
เมฟเมฟ
เร็วเร็วเร็วไปมัน
มินิเกมต่อไป
ไปมัน
ลาวาฟอสการ์ด
อ่ะ
เค้กดูสิ
ไหน ด่านนี้ให้หลบให้หลบหินก้อนข้างบนมันก็
แดงๆอ่ะนะ
อืมเนี่ยมันก็มีวงกลมสี
อ่าฮะเข้าใจละ
เทาๆแล้ว
อ่าฮะ
มันก็ร่วงลงมาเราต้องดูด้วยมันจะร่วงลงมาตรงไหน
อืม
แต่ไม่ต้องดูข้างบน
น้องเค้กนี่อาศิริยะทุกเรื่องเลย
ก็หนูเก่งหนู
อย่าอวดตัวเองนักนะ
เล่น
นั่นไงนั่นเอ้ยเอ้ย
หนูเล่นเยอะแล้วนี่
อย่ามาตรงนี้นะเอ้ย เอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งไปลูกบอล
อู้
เรากำลังเล่นไอ้นี้อยู่ปึ๊บ
โอ้ชื่อชื่อ ใครอยู่ในจะไม่บ้าตกละลาว
อุ้ยเลเวลแปดแล้ววู้วู้
ว้าวว้าว
ไปดูอันนี้ดีกว่าเลเวลแปดแล้วไหนว่าไหนว่าอยู่ไหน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 
ชิดแมน โอ้โหเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เลเวลแปดต้องหายเจอไหนนี่ไงเลเวลแปดในที่สุดก็เจอ
โอ้ เย้ เค้กน้องเค้กพี่ชนะ
โอเคดีแล้ว ว่าอะไร
ทาเลน ผู้นำ
ผู้นำอ่ะงั้นกดผู้นำเลย
โอเคใช้เงินเหรอ
อ่าใช้เลเวลนี่หนูเลเวลแปดแล้ว
อ๋อ
เออ โอ้เนี่ย
เฮ้ยคูฟแบตเตอรี่
เอาก้อนเมฆเลยอันนี้ต้องเอาก้อนเมฆเลยนะคะ เอาก้อนเมฆอะโจะ อะโจะ ก้อนเมฆต้องเป็นของเราคนเดียวไม่
จ้ะอุ้ยจะกดปุ่ม มันจะกดปุ่ม
หนูไม่เคยได้กดปุ่มเลย
พี่ดอก Right, the curve to pardon more good than the other team.
เฮ้ย นี่แน่
อ๋อนี่
นี่แน่นี่แน่ อ่า อย่าเพิ่งไป
อืม
ชอบ
โอ้โหนี่
ไอ้ เราไปอยู่ข้างหน้า
Yeah.
เราก็เอาสีแดง จอ ก็ต้องเอาฝั่งนี้เท่านั้น อย่า แย่งมันเลยแย่งมันแย่งแย่ง กลุ่มเราต้องชนะให้ได้ ไม่ กลุ่มเราแพ้หรือชนะแพ้แน่นั่นไง แพ้จริง ลง นี่มันไม่ใส่กันโอ้ยนี่
เอ้ยเลเวลสี่แล้ว ได้สามสิบบาทด้วย
เลเวลสี่นี่กดนี้ แล้วก็ นี้ กดนี้แล้วก็กดนี้
Yeah
นี่นี่แล้วก็อ่านอ่านของตัวเอง
มินิเกมเมอร์นักเล่นแล้ว
หนูกลายเป็นผู้นำแล้วอู้อันนี้ให้ขุดช่องขุดด้วยหา
หาเอมาหาเอมาล
อือฮึ
บูเลตเววาสัน เอวาสันขออ่านขอโทษที่อ่านผิดด้วยนะ
เยโด อู้ชนะ
โอ้ชิ
โยบอกว่าโยบอก
เย
เยโด้
ยลูกกระสุน เย้ย
มันกลายเป็นผู้นำ
โย่
ตะวันตกด้วย
โฮเหรอชี
อืมอันนี้นี่
โฮหรือฮอตดอก
ด่านนี้นี่ถนัดเลยต้องหลบระเบิด
มันจะทางไหนมั่งไม่รู้เลย
ก็ดูดูได้
เอ้ย
ด้วย ดูยากอะด่านนี้หนูไม่
โอ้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 จะตกแล้ว
ด่านพี่เพชรหนูดูด่านเนี้ยมีวิธีเดียวที่หนูเก่งอะ เนี่ยหลบอยู่ตรงเนี้ยหลบอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินตามอย่างเงี้ยแล้วก็รอด
โอ้โอ้อีกเทนเยีย
มันมัน
ใครจะเอาตัวรอดได้ขนาดขนาดนั้นวะตั้งหนึ่งนาทีโอ้
โอ้โหหลบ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 
ชิ
โอ้โห ยังไม่ตายยังไม่ตาย ว้าว ว้าว หลบหลบหลบ
โอ้เหนื่อยเว้ย
เหนื่อยตรงไหนอ่ะสนุกจะตาย
พี่ต้องคอยหลบกระสุนอีกนะ
หนูก็คอยลูก
โอ้โหกระสุน ก็วันนี้
นี่มันลูกจรวด
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่